ตอนที่ 17 ตายซะ เอ๊ะ ฝ่าบาท <laughs> โดนดาบของข้าเข้าไปเต็มๆแบบนี้ไม่รอดอย่างแน่นอน ด้วยคลื่นพลังของดาบตอนนี้อวัยวะภายในของเจ้าแหลกละเอียดหมดแล้ว ฮ่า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 หืม ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ ฮ่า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  ไอ้ลูกพันธุ์ผสม เจ้ามีความสามารถแค่นี้หรือ ด้วยเสียงคำรามของซุนเฟยทักษะคนเถื่อนคำรามถูกเปิดใช้งานแล้ว เอ๊ะ ฟุม ไม่เคยได้ยินเสียงคำรามที่น่ากลัวขนาดนี้ที่ไหนมาก่อน มันมาจากนรก เสียงคำรามนี้ไม่ได้มาจากโลกนี้ แย่แล้ว ร่างกายขยับไม่ได้ เขามองเห็นถึงแววตาที่บ้าคลั่งคู่นั้น แววตาที่คมกริบประดุจมีด ข้าเสร็จแน่ ชั่วพริบตาเขารู้สึกว่าในใจของเขาก็พลันพรั่งพรูความหวาดกลัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฟึมกำหมัดเจ้าโง่ ตายไปซะ ย่า เอื้อ การทำแบบนี้มันทำให้เกราะแตกและแนบเข้ากับผิวหนังโดยตรง อ้า ข้าผู้นี้เนี่ยนะพ่ายแพ้ เอื้อ เอื้อ อ้า ตก เหล่าทหารมองไปที่ซุนเฟยที่ยืนอย่างสง่าผ่าเผย แม้ว่าจะมีดาบเสียบอยู่ที่ไหล่ แววตาของพวกเขาทั้งหมดนั้นมีเพียงชื่นชมไม่อยากจะเชื่อบ้าคลั่งเร่าร้อนและบูชา ดวงตาสุกไสวเหมือนเห็นพระเจ้าลงมาจุติบนโลกมนุษย์ แม้กระทั่งแฟรงค์แลมพาร์ดที่เป็นนักรบ3ดาวยังระงับความเจ็บปวดในร่างกายตัวเอง เขาจ้องมองมาที่ซุนเฟยด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเคารพและเคร่งขรึม <laughs> จับดึงออกเชื่อ ฟึม เอื้อ แชมบอร์ดจงเจริญ ฟึม เหล่าทหารของข้ามาตะโกนไล่พวกมันไปพร้อมกับข้า ไปบอกนายท่านตูดหมาของพวกเจ้าซะ มาจากทางไหนก็กลับไปทางนั้น 1 2 3 เอ๊ะ ไปบอกนายท่านตูดหมาของพวกเจ้าซะ มาจากทางไหนก็กลับไปทางนั้น <laughs> อเล็กซานเดอร์ เอ๊ะ อเล็กซานเดอร์ ทำไมท่านมาอยู่ที่นี่ ทั้งสองสาวมาที่นี่อย่างเงียบๆ ซุนเฟยจะทำอย่างไรต่อไป โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้า